สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกเศษส่วนจำนวนคละกันนะครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างในข้อนี้มีอยู่ว่า ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งเศษสองส่วนห้าชั่วโมง และใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะ มากกว่าวิชาคณิตศาสตร์เศษแปดส่วนยี่สิบชั่วโมง ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะกี่ชั่วโมง จากการอ่านโจทย์นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะใช้วิธีบวกในการหาคำตอบในข้อนี้นะครับ เรามาเริ่มลงมือแสดงวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ที่เป็นตัวตั้งลงไปเลยนะครับ นั่นก็คือขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งเศษสองส่วนห้าชั่วโมง อันดับต่อไปเราก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ที่เป็นตัวบวกลงไปนะครับ นั่นก็คือใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะมากกว่าวิชาคณิตศาสตร์เศษแปดส่วนยี่สิบชั่วโมง อันดับต่อไปนะครับ เราก็มาวิเคราะห์นะครับ ซึ่งในโจทย์ในข้อนี้นะครับ มีจำนวนคละนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินนะครับ เนื่องจากหนึ่งเศษสองส่วนห้ามีค่าเท่ากับเศษเจ็ดส่วนห้า เศษเจ็ดส่วนห้ามาจากไหนครับ ก็มาจากนำหนึ่งไปคูณกับห้าเป็นห้า แล้วก็ไปบวกกับสองเป็นเจ็ดนะครับ โดยมีส่วนคงเดิมนะครับ ทีนี้เมื่อเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินแล้ว ต่อไปเราก็ไปพิจารณาที่ตัวส่วนนะครับ ซึ่งตัวตั้งมีส่วนเป็นห้า ตัวบวกมีส่วนเป็นยี่สิบนะครับ เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับ โดยในที่นี้เราจะทำส่วนห้าให้เป็นส่วนยี่สิบนะครับ โดยการนำสี่มาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ เราก็จะได้เศษส่วนที่เท่ากันว่าเศษยี่สิบแปดส่วนยี่สิบนั่นเองครับ ต่อไปเมื่อได้ส่วนที่เท่ากันแล้วนะครับ เราก็จะสามารถหาผลบวกได้แล้วว่า ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะนำเศษยี่สิบแปดส่วนยี่สิบมาบวกกับเศษแปดส่วนยี่สิบนะครับ เราก็จะได้เท่ากับเศษสามสิบหกส่วนยี่สิบนั่นเองครับ เมื่อเราได้ผลบวกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะพิจารณาว่าผลบวกที่เราได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งในที่นี้เศษสามสิบหกส่วนยี่สิบยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เพราะว่าเราสามารถนำสี่ไปหารได้ทั้งเศษและส่วนนะครับ เมื่อเรานำสี่ไปหารทั้งเศษและส่วนนะครับ เราก็จะได้เศษเก้าส่วนห้านั่นเองครับ เมื่อเราได้เศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ ต่อไปเราก็พิจารณาว่าเป็นเศษส่วนแท้หรือไม่นะครับ ซึ่งในที่นี้เศษเก้าส่วนห้าไม่ใช่เศษส่วนแท้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในรูปของเศษเกินนะครับ ถ้าอยู่ในรูปของเศษเกินนะครับ เราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละนั่นเองครับ โดยการนำเก้าไปหารด้วยห้านะครับ เก้าหารด้วยห้าก็ได้หนึ่งนะครับ โดยเศษเป็นสี่นะครับ แล้วก็มีส่วนคงเดิมนะครับ ดังนั้นเศษเก้าส่วนห้านะครับ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้คือหนึ่งเศษสี่ส่วนห้านั่นเองครับ โดยมีหน่วยเป็นชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้แล้วว่า ขนุนใช้เวลาทำการบ้านวิชาศิลปะหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าชั่วโมงนั่นเองครับ ไปดูตัวอย่างข้อถัดไปนะครับ ตัวอย่างข้อถัดไปมีอยู่ว่า แม่ใช้เกลือป่นไปเศษสองส่วนเก้าขวดทำให้เหลือเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสามขวด เดิมในขวดมีเกลือป่นเท่าใดนะครับ โจทย์ในข้อนี้ก็สามารถหาคำตอบได้โดยใช้วิธีการบวกนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาเริ่มลงมือแสดงวิธีทำโดยการเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ที่เป็นตัวตั้งลงไปก่อนนะครับ นั่นก็คือแม่ใช้เกลือป่นไปเศษสองส่วนเก้าขวดนะครับ อันดับต่อไปเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ที่เป็นตัวบวกลงไปนะครับ นั่นก็คือทำให้เหลือเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสามขวดนะครับ ต่อไปเราก็พิจารณาว่าเศษส่วนทั้งสองตัวนี้นะครับมีส่วนเท่ากันแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ตัวตั้งมีส่วนเป็นเก้าตัวบวกมีส่วนเป็นสามยังไม่เท่ากัน เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ เนื่องจากเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ เราก็จะทำให้เป็นส่วนเก้าโดยการนำสามไปคูณทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้เท่ากับเศษสามส่วนเก้านั่นเองครับ เมื่อมีส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เราก็จะสามารถหาผลบวกได้แล้วว่า เดิมในขวดนี้มีเกลือป่นนะครับ เขียนตัวตั้งลงไปนั่นก็คือเศษสองส่วนเก้าบวกด้วยเศษสามส่วนเก้านะครับ เราก็จะได้เท่ากับเศษห้าส่วนเก้าเมื่อเราได้ผลบวกแล้วนะครับ ให้เราพิจารณาว่าผลบวกของเราเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งในที่นี้เศษห้าส่วนเก้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ แล้วก็พิจารณาว่าเป็นเศษส่วนแท้หรือยังนะครับ ซึ่งในที่นี้เศษห้าส่วนเก้าเป็นเศษส่วนแท้แล้วนะครับ เราก็สามารถ ตอบได้แล้วว่า เดิมในขวดนี้มีเกลือป่นเศษห้าส่วนเก้าขวดนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หวังว่านักเรียนคงจะทำแบบฝึกหัด เรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกเศษส่วนจำนวนคละได้นะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูขอยกตัวอย่างไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ